สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจซีฮอฟูมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ ข่าวเด่นประเด็นร้อน ข่าวเด่นที่ใครๆก็อยากรู้ทางบ้านกกอกเรื่องอะไรเพื่อนคดีน้องชมพู่นะข่าวลุงพลนั่นเอง วันนี้อย่าไปเจอโพสต์ดีๆของนะคะแอดมินของเพจ FC ทีมงานทนายตั้มหรือว่าเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนของเจหลันหรือว่าแอดหลันแอดจานั่นเองแอดยานมีการโพสต์ไว้อย่างนี้ค่ะบอกว่าพุธนี้นะ 10 โมงเช้านะหรือว่า 10 นาฬิกาแฟนคลับของทนายตั้มนะแฟนคลับของนายชัยพลหรือว่าลุงพลนั่นเอง อย่าลืมนะอยากไปให้กำลังใจเชิญนะคะ เชิญได้ที่รัฐสภา ทนายตั้มจะนำนายชัยพลหรือว่าลุงพลเข้าพบกับนายสิระเจนจาคะท่านเป็นตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่ออะไรเพื่อนจุดประสงค์เพื่อไปหารือเรื่องการออกหมายจับมิชอบของเจ้าพนักงานในตำรวจ ในคดีน้องชมพู่นั่นเองนะอย่าลืมใครอยากไปชูป้ายไฟเชิญนะคะ แต่งกายสุภาพย้ำกันอีกรอบ อยากไปเจอลุงพลเจอทนายตั้มนะคะเพื่อนแต่งกายสุภาพกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วย ตัวเจสีหัวฟูช่องมุดาไกลบ้านให้กำลังใจอยู่ที่บ้านตรงนี้นะคะ ผ่านคลิปนี้นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะส่งกำลังใจไปให้ทนายตั้มกำลังใจไปให้ลุงพลด้วยนะขอบคุณบทความดีจากแอดยานหรือว่าแอดบุหลันจากแอดมินเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน FC ทีมงานทนายตั้มนั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะไปอ่ะเดี๋ยวไปจับการคลิปอื่นๆ แล้วก็มาให้เพื่อนดูกันดีกว่าเนาะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนนะสวัสดีค่ะ จากภาพที่เห็นนั้นเพื่อนที่แอดมุดาไกลบ้านว่าเจสีของปู search เข้าไปนะ ก็คือจะวันนี้ตามภาพที่เห็นก็จะเป็นนะคะทนายตั้มกับลุงพลป้าแตนแล้วก็จะมีทีม พี่บุญลันหรือว่าแอดบุญลันหรือว่าเจ๊ลันของเราเนี่ยก็จะเรียกว่าทีม Avenger นะเพื่อนพร้อมไหมพรุ่งนี้ 10โมงเช้าพร้อมไหมเต่างอย Avenger บุกสภาก็จะมีนะตามที่ดูภาพน่าจะเป็นลุงพลป้าแตนทนายตั้มนะคะเบาชิดแล้วก็น่าจะเป็นช่องเมเดย์นะคะ อีกคนนึงไม่ค่อยแน่ใจว่าหน้ามันบัง น่าจะเป็นบาวนุนะเพื่อนอ่ะไปส่งกำลังใจให้ด้วยกันทุกคนเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะเพื่อนสำหรับใครที่เป็น FC ทนายตั้ม FC ลุงพลนะคะนายชัยพลวิภานั่นเอง จะได้ไปเป็นกำลังใจในวันพรุ่งนี้ที่รัฐสภานะคะ จะได้ไปเจอท่านสิระเจนจาคะกันแล้วนะคะเพื่อนโอเคค่ะ วันนี้ล่ำลากันไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ